ตั้งปั๊มซัมเมอร์กันครับ สำหรับนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งปั๊มซัมเมอร์กันครับของมาแล้วครับตอนนี้สินค้ามาพร้อมกับสายยาว สี่สิบ เมตร นี่ ส่วนที่เหลือเราแค่ประกอบท่อแล้วก็ยึดหย่อนลงไปครับ
อ๋อเชือกอ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ติดตั้งแค่เจ็ดท่อนครับ ยี่สิบแปด เมตร รวมกับซัมเมอร์ด้วย ประมาณ สามสิบ เมตร แต่บ่อของเราลึก หกสิบ เมตร อุปกรณ์ก็จะมี ท่อ พี วี ซี ฝั่งนี้เป็นใส่ตัวเกลียวใน อ่า นี่เกลียวนอก เออ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเกลียวใน เดี๋ยวก็จะหมุนเกลียวเข้าไป ทีนี้เราต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อน
แข้งวัว
ก็มีเชือกครับ สายไฟที่ติดมากับซัมเมอร์ครับ แล้วก็ท่อ พี วี ซี ก็น่าจะมีแค่นี้นะ เทปพันสาย เทปพันสายไฟ โอเค
เออ แปลงที่สี่มันอยู่นู่นน่ะแปลง
แล้วก็ส่วนตรงนี้ผมก็ ใช้เทปพัน อ่า เทปพันเกลียวนะครับ พันเกลียวทุกๆอันนะครับ เพื่อจะสวมกับ อ่า ข้อต่อเกลียวในครับ
ไอ้เนี่ยไอ้ เชือกอ่ะ
แล้วตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาผูก อ่า เชือกนะครับ เพื่อล็อก
ที่ตู้
กับตัวของปั๊มซัมเมอร์เพื่อไม่ให้ร่วงลงไปนะครับ แล้วก็เวลา service ในรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลง เอา
รอบหน้าอะไรเงี้ย จะดึงขึ้นมาง่ายๆหน่อยนะครับ
ลง
ก็ผูกเชือกผูกตายเลยครับ แล้วก็ต่อจากนี้ก็พันด้วยเทปพันสายไฟครับ จริงๆตรงนี้ผมจะมีพันเคเบิลเอผมจะล็อกด้วย cable tie อีกสองเส้นนะครับ ล็อก ล็อกเสร็จปุ๊บแล้วก็ พันเทปพันเกลียวโดยรอบอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้ชัวร์ว่าเขาไม่หลุดแน่ๆครับ ตอนนี้ก็เริ่มติดตั้งท่อเส้นแรกครับ ใส่แค่เส้นเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยๆหย่อนลงไปครับ
ที่หอพูดออกแปลงพูด
ส่วนตัวนี้ก็พันเรียบร้อยครับผม ไปต่อครับ
เนี่ยรัด
ส่วนสายไฟนะครับเราก็พันด้วยเทปพันเกลียว
ที่หนึ่งที่หนึ่งก็พอ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะล็อกด้วย cable tie ด้วยครับ เพื่อให้ความแน่นหนา นะครับ อ่า ตรงนี้เราต้องทำทุกจุดนะครับ ทุกท่อทุกเส้นเลยนะครับ ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดครับ
ไป
ตอนนี้ก็ขนอุปกรณ์มาครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันแล้วครับผม ไปไปดูกันเลย
ระวังระวัง ไปลงไปก่อน
เอาครีมล็อก
จับเข้าไว้จับจับสายไว้ก็ได้
จะเหยียบไปอยู่แล้ว
น่าจะมีสองตัว ตัวหมุนเนี่ย
และทุกๆจุดที่เราต่อท่อนะครับ เราก็ต้องล็อกด้วย cable tie แล้วก็พันด้วยเทปพันสายไฟครับผม ส่วนท่อที่เราหย่อนลงไปเนี่ยทุกๆรอบเนี่ยเราจะพันด้วยสายไฟแล้วก็ล็อกด้วย cable tie นะครับทั้งตัวบนและตัวล่างนะครับ
อ้าว
ถ้ารัดสายไฟไปด้วยมันมันตุ้มกันเลยนะ
สำหรับท่อเส้นสุดท้ายนี่ก็พิเศษหน่อยนะครับสำหรับตัวเชือกเราก็ต้องผูกเงื่อนให้ดีๆครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นการดึงที่แบบ ตัวแรกต้องแน่นหนาหน่อยครับ
เอาเบาต้องวันใหม่
ร้อยสายไฟแล้วก็เชือกครับเข้ารูตรง อ่าฝาปิดครับ ตรงนี้ แต่ช่วงนี้ก็ ติดตั้งท่อครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาสูบน้ำกันแล้ว นะครับผมตอนนี้มาถึงจุดสำคัญแล้วนะครับก็คือการเข้าสายกล่องนะครับจากสายสายไฟของซัมเมอร์ จากตรงนู้นเราไปลงตรงนู้นนะครับ เราก็จะมาเข้าสายกันตรงนี้ปึ๊บ สายผม ปลอกแล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ ทำเรียบร้อยปั๊บนี้ ส่วนอุปกรณ์ก็แกะแล้วนะครับที่เป็นตัวล็อกสายแล้วก็ตรงนี้มาเข้าสายกันเลยครับ ก็คือการเข้าสายเข้าสายผิดชีวิตเปลี่ยนครับ โอเค คือโดยปกตินะสายไฟก็จะมีสีบอกบอกอยู่แล้วครับเนี่ยครับดำน้ำตาลก็ดำกับน้ำตาลเข้ากันเลยแล้วก็กราวก็อยู่สีน้ำเงินตรงนี้ใช่ไหม โอเค ไป เข้าสายกันเลยครับ เอาวายสายเสร็จปุ๊บแล้วก็ประกอบกล่องให้เรียบร้อยครับ เสียบปุ๊บดูดปั๊บ
เด็กเชี่ย
นิปนิปเปิลรั่ว
เช็ควาล์ว ต้องเลย
เอ้ยไม่ใช่ nipple ตรงไหน ตรงเช็คหรือว่า union
เช็คเช็ควาล์ว
ติดตั้งกันสามคนแล้วตอนนี้เรียบร้อยครับ จำสายปุ๊บดูดปั๊บ โอ้โหแน่นอนจริงๆ ไปเลยครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ